สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสาระไลทำอะไรไม่ให้ไร้สาระ วันนี้ วิถีช่างมีเรื่องครับผม ก็คือ รถผมเนี่ย ผมเอาไปใช้งานแล้วผมจอดแล้วก็ดึงเบรกมือทิ้งไว้ครับ ดึงเบรกมือทิ้งไว้ปุ๊บทีนี้ดึงนานน่าจะดึงทิ้งไว้นานเกินไป ไม่ได้ใช้งานในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยเนี่ยเห็นไหม ดินเฉอะแฉะไปหมดเลย เบรกมันก็เลยชื้นหรือเปล่าหรือยังไงมันก็เลยติดครับผม ไม่สามารถจะถอย รถหรือขยับรถได้เลย อย่างนี้จะทำยังไง ไปดูครับ ครับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีปัญหาที่ล้อหน้าหรือล้อหลัง มันติดที่ล้อไหน ลองดันดูก่อนเนี่ย แต่ เดี๋ยวเราจะเอาแม่แรงครับผมแม่แรงเฮ้ยลองยกแล้วก็ลองหมุนล้อดูว่ามันเกิดจากปัญหาจากล้อไหนนะครับ โอเค อืม โอเคตอนนี้ผมต่อ แม่แรงยกล้อขึ้นแล้วนี่ล้อลอยจากพื้นแล้ว เรามาลองหมุนกัน จริงๆล้อมันต้องหมุนได้นะ เนี่ยมันหมุนไม่ได้แล้วมันไม่ขยับ มันน่าจะติดแล้วนะครับเบรก อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะถอด ยางออกมา แล้วก็ลอง ลองเคาะดูแล้วกัน ลองเคาะที่ดุมมัน ให้ตัวเบรกมันขยับเพราะว่าผมปลดเบรกมือออกแล้วดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ครับผมตอนนี้เราก็ถอดล้อออกมาแล้วนะครับ เราลองเคาะดูก่อน เคาะเพื่อให้เบรกมันคลายนะครับเนี่ยมันยังหมุนไม่ได้อยู่เลยเนี่ย ติดแน่นเลยครับ ฝานี้ก็ถอดไม่ออก ลองเคาะไปเรื่อยครับ เราทำอย่างนี้เดี๋ยวเราลองทำดูทั้งสองล้อ ซ้ายขวาให้ดูว่ามันจะออกไหมนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมลองเคาะแล้วก็เคาะน็อตนี่นะฮะเอาค้อนเคาะน็อตนี่ให้มันขยับไปขยับมา แล้วผมก็เลยเอาล้อมาใส่นี่ฮะ โอเค ได้แล้วหนึ่งข้าง เล่นเอาหอบเลย ไปข้างต่อไปครับถอดล้อ เอาค้อนเคาะ แล้วเคาะหัวน็อตให้มันตลับไปตลับมา เดี๋ยวเราเอารถไปซิ่งกัน อ่ะครับผมเรายังไม่ประกอบนะครับอันนี้ผมถอดล้อออกมาก่อน แล้วก็นี่จริงๆแล้วตัวนี้มันต้องดึงออกมาได้นะครับเมื่อกี้ตอนเบรกมันติดอะมันดึงออกมาไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย นี่ มันดึงมาได้ เดี๋ยวเราดึงมาทำความสะอาดหน่อยเช็ดหน่อย ดูที่ข้างในมันเป็นยังไง มันติดได้ไงแล้วเราจะไต่เข้าไปได้เปล่าโอ้โห เอ้ย นี่ฮะดูสภาพ อือหือ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็เอารถไปซิ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปดูล้อต่อไป ครับผม ก็มาต่อกันที่ล้ออีกข้างเหมือนเดิมครับ ถอด ล้อออกก่อน แต่ว่าอันนี้ผมจะลองหมุนก่อน ไม่ขยับเลยเห็นไหม นี่ ถอดล้อออกเดี๋ยวเราก็เคาะครับ เคาะไม่ต้องยั้ง แต่ใช้ค้อนยางแล้วกันเนาะ จะได้ไม่พัง สภาพไม่ต่างกันเลย อุทาหรณ์เลยนะครับเนี่ยจอดรถค้างดึงเบรกมือทิ้งไว้นานๆ ทุบเข้าไปครับ ทุบเข้าไป นี่ ขยับได้ไหม เริ่มขยับแล้ว ทุบเข้าไปครับ ทุบเข้าไปครับ พอมันเริ่มขยับเยอะๆเดี๋ยวเราเอาล้อมาใส่ แล้วก็กระแทก มันก็น่าจะหลุดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเคาะก่อนลองเคาะสักพักหนึ่งครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม หลังจากเคาะอยู่พักใหญ่ หมุนแล้ว นี่เราก็ต้องถอดมาทำความสะอาด ล้อนี้อาการหนัก โอเค การหนักจริงครับ ยังเอาไม่ออกนะ ติดแล้ว จริงๆผมจะไต่เลยก็ได้นะ แต่ผมอยากถอดออกมาทำความสะอาดไหนๆก็ถอดแล้ว โอ้โห เอา ค้อนพังไปแล้วโอเคเดี๋ยวต้อมค้อนก่อนทุกคนครับในที่สุดผมก็ถอดออกมาแล้ว หลังจากที่ซ่อมค้อนเสร็จ สภาพนี่ไม่ต่างกันเลย เป็นอุทาหรณ์สำหรับ ทุกคนเลยนะครับจอดรถนานๆอย่าดึงเบรกมือค้างไว้ครับไม่หาอะไรมาหนุน ตรงนี้เราเคาะเบาๆให้มันขยับตัวหน่อย เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดขี้ฝุ่น อันนี้ผมไม่มีลมเป่าเนาะ ก็จะเช็ดเช็ดเคาะๆเอา แล้วก็ไต่กลับเข้าไปใหม่ อืมเล่นเอาแย่เลยเล่นเอาหอบเลย โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน ทุกคนครับทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ไหมครับ นี่ ไอ้เฟืองตัวนี้นะ ผมขยับกล้องไปใกล้นี่ เฟืองตัวนี้ มันเอาไว้ตั้งเบรกนะครับเอาไว้ตั้งเบรกคือเมื่อกี้ ผมใส่ กระทะล้อเข้าไปเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันมันแน่นนะครับมันแน่นมากกว่าข้าง กว่าข้างข้างนู้นข้างที่แล้ว แล้วก็พอหมุนนะรู้สึกมันฝืดมันมีเสียงเหมือนกับว่า เบรกเนี่ยมันยังสีกับตัว กระทะอยู่ ผมก็เลยมองว่าอันนี้มันมันกว้างไปหรือยังไงแล้วก็สังเกตเห็นว่าเออมันมีตัวนี้แฮะ มันสามารถเอาไว้ เนี่ยครับไขเพื่อร่นระยะตรงนี้ เข้ามาได้ เป็นเหมือนการตั้งเบรกอะเนาะ วิธีการตั้งนะครับก็เนี่ยงัดต้องใช้ไขควงสองตัว งัดตัวนี้ขึ้นตัวหนึ่ง นะครับมันจะมีช่องอยู่นี่ช่องช่องช่อง เห็นไหม ช่องนี้นะงัดขึ้น แล้วก็ไขควงอีกตัวหนึ่งครับหมุน หมุนเจ้าตัวนี้ เห็นไหม ผมยืดกล้องก่อน อ่ะโอเค เอียงหน่อย ขยับนิดนึงปรับก่อนปรับก่อน นี่ งัดตัวนี้ขึ้นนะครับเพราะว่ามันล็อก มันป้องกันไม่ให้มันเลื่อนนะครับนี่ งัดขึ้นงัดให้ตัวนี้มันมันปลดขึ้นแล้วเราก็ไขควงเขี่ย ไขเข้าไขเข้าเอ่อ ถ้าเราไขเข้าไขลงเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะหดลง นะครับอันนี้ก็ พอดีเจอก็เลย อ่ะ บอกไปด้วยแล้วกันแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ให้ช่างดีกว่าครับถึงมือช่างดีกว่า อันนี้เราแก้ปัญหาเรื่องล้อมันติดเฉยๆ เดี๋ยวผมประกอบล้อก่อนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปรับตั้งอะไรนิดหน่อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวประกอบล้อครับ โอเคครับผมก็ใส่ล้อเข้าไปแล้วนี่ ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆจะได้ยินเสียงเหมือนมันยังสีกันอยู่นะ อันนี้ผมหันตะแคงไมค์ให้ได้ยิน ก็ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำนะว่ามัน ต้องตั้งมากน้อยแค่ไหน แต่แค่เห็นแล้วก็เลยแนะนำว่าเออมันมีตัวตั้งเบรก ผมรู้สึกว่ามันไต่ยากผมเลยตั้งเพิ่มออกอีกหน่อยหนึ่ง ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการแก้เบรกติด ก็หวังว่า คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เลยเราแย่เหมือนกัน <laughs> อันนี้คือมันติดแบบ ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะ ขยับไม่ได้เลยต้องช่วยตัวเองครับ ไม่เรียก ช่างมาไม่ได้ต้องช่วยตัวเอง โอเคครับ อ่ะอย่าอย่าลืมอย่าลืมไข กลับเข้าไปให้แน่นนะครับ ถ้า ถ้ายังไงก็อาจจะ ขับออกไปที่ร้านแล้วก็ให้ช่างก็ช่วยเอาประแจ ปอนยิงให้อีกทีหนึ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ